สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มาเจอกับ MonniStory นะคะ กับแนวทางหวยรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2563 นะคะ ค่ะ หลังจากที่หลวงปู่เดือนชัยเมื่อวานนี้วันที่ 9 ท่านก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีนะคะ เพื่อไป ทำพิธีเปิดร้านใหม่ให้กับลูกศิษย์ลูกหาท่านหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคอหวยต่างไม่พลาดที่จะพากันไปส่องเลขขันน้ำมนต์ของ หลวงปู่เดือนชัยธรรมจโยนะคะ เพราะท่านมีฉายาว่านั่งคันไหนออกคันนั้น ค่ะ และแน่นอนว่าเมื่อวานนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2563 หลวงปู่เดือนชัยท่านก็ได้เดินทางด้วยรถเก๋งนะคะ ซึ่งเป็นทะเบียนอะไรนั้น เราไปดูกันท้ายคลิปนะคะ ก่อนอื่นทางช่องก็ขอให้ทุกท่านหรือ FC ทุกคนมาส่องเลขขันน้ำมนต์ของหลวงปู่เดือนชัยกันก่อนนะคะ ว่าใครเห็นเป็นเลขอะไร แล้วแอดจะบอกท้ายคลิปนะคะ ว่าแอดเห็นเป็นเลขอะไร
มิเปิดเปิดมังกังโกมะกององางันตังมะตังมา สาธุปะการะมาเตเกิดปะการะมาตังพุทธังเกิดธรรมังเกิดสังฆังเกิดดีติปิโสภควารารามาตาสุติติวิโสปะกะโอมามะมังกังกังวะการะมาตาสุติติวิโสปะการะมานากังกีอีนะโมกะมะกังเรเวเหนะมะการะมาตาสติติวิโส อาเรียนตนตนวการะมาตาสุปเตยเสวนาจบารานังกติตานะเสวนาปูชาจัปูชานังเอตัมมังกโรตัม
ค่ะ และนี่ก็เป็นขันน้ำมนต์ที่หลวงปู่เดือนชัย ท่านได้ทำพิธีนะคะ ทางช่องของเราก็มองเห็นเป็นเลข 736 ค่ะ 736 3 ตัวตรงๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามมากนะคะ แต่สำหรับ FC ท่านไหนที่มองเห็นเป็นเลขตัวอื่นก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบอกต่อได้นะคะ เพราะ สายตาคนเราอาจจะไม่เหมือนกัน ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ ค่ะ ส่วนเลขทะเบียนรถที่หลวงปู่ได้เดินทางมานะคะ ก็คือเลข 6155 แล้วก็จะมีเลข บ้านเลขที่ร้านนะคะ 2/9 2/8 ค่ะ ค่ะ ใครที่เห็นเป็นเลขอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปบอกต่อกันได้นะคะ ก่อนอื่นทางช่องก็ขอให้ FC ทุกท่าน จงโชคดีและร่ำรวยทุกคนเลยนะคะ